เมื่อกี้เฮ็ดหยังเมื่อกี้
เป็นย่ามครับ
ฮะ
ย่าม
เป็นรัฐธรรมนูญบ่
ฟองน้ำห้าบาทครับ
โอ
ไอ้ของน้ำมั้งครับห้าบาทครับ
้ ไอ้ต้อมเราสิเข้าอยู่เด้นั่น
เอาห้าบาทห้าบาทจ่ายมาเดี๋ยวนี้ครับ
เพิ่นเพิ่นมาไล่ก็คิดเงินนำเพิ่นติ
เอาคิดแล้วเนาะหาเงินเขาทำงานเนาะห้าบาทครับห้าบาท
โอ้ค่าน้ำค่าข้าวเบิดเฮาเนาะ
ครับผม ห้าบาทด้วยครับห้าบาทครับไอ้ของน้ำมั้งครับ
อืม อ๋อ ปวดแล้ว
อ่า
เป็นจังไดก็มื้อนี้คือได้ตบหัวอ้ายหัวซ้ายก็เป็นจังได
โอ้ยมันนั่นสิบ่ได้โอ้
<laughs> ได้ที่แม่นบ่เอา
มันบ่แม่น้
โอ ได้ที่แล้วเอาใหญ่เลย
กำลังสิ บ่แม่นกำลังสิเอาแนวเหยียบแล้ว
อ่า
มือมันไปจังซี่พอดีเล็บมันก็สวดจังซี่พอดี
อ่า
ขออภัยหลายๆในบางลีลา
อ่าหวังกีฬาและความตั้งใจแม่นบ่
ความตั้งบาทนี่ขอโทษหลายๆบ่ได้เจตนาหากตั้งใจซื่อๆแน่
เออ
นี่ก็ได้
ได้ที่แม่นบ่
หาเว้าเนาะ
อย่าเผลอเนาะ
หาบาทครับหาบาทครับ
เป็นจังไดก็โอ้ยผู้หนึงแล้วว่าแม่นนั่นด้วยความเป็นห่วงเนาะว่าแม่นนั่น เห็นแต่ลุกขึ้นว่ามันสิลุกเข้าห้องน้ำเว้ยโอ้ยสิลุกขึ้นเต้นก็บ่บอกเฮ้ย
ว่า ลูกเต้นซะได้ดนตรี้เขาเล่นมั่นกันเลยเต้นน้ำเขา
โอ เหม็นมันไว้เนาะ
ดนตรีเขาม่วนซะได้
เอาสุเทียนส่งซิกว่าหันลุกก็คืออยากเข้าห้องน้ำ ผู้นี้ก็เลยไปเอามา
ดนตรีเพิ่นมั่นซะได้ก็เลย้เต้นซะได้
โอ ดนตรีเพิ่นมันโอ้ยโทษโทษเฮาผิดเองล่ะคั่นน่ะ
ตีมั่น ตีเพิ่นม่วน
อืม
เต้นใส่แล้วเนาะ
อืม
วัดเมื่อนี้ว่าสิว่าจะเป็นเฮียไปออกจับมือเบลอยู่
เวอร์เถอะ
แต่ว่าไปบ่ได้
ถูกบอสสกัดไว้ท่าเลยเนาะ
เออเพิ่นสกัดดาวรุ่งไว้ถาเลยไม่แต่ผู้หญิง
โอ้ ว่าสิได้มีโอกาสได้จับคือจังน้องแอนอรดีบ่
จังว่านี่แหล้ว
บอสนี่ก็
จังว่าสิแปลงเป็นเฮียหลีไปจับอยู่แต่ว่าเฮียหลีบ่ได้ไปครับ
<laughs> อุตส่าห์ซ้อมไว้เลยเนาะมื้อนี้
อุตส่าห์กำลังซ้อมบทไว้เลยเด้อเด้
อืมว่าสิเอาเฮียหลีไปให้ทิปน้องเบลว่าคักแล้วติ พลาดเลย
ว่าสิไปเฮียหลีบ่ได้ออกจากเวทีลำมู
สคริปต์นี้เขาเลยตัดออกเลย
เขาเลยตัดออกเลยซะเด้
อดเลยแม่นบ่
จังหวะอดเลยเลยว่ะ
โหดแท้ว่ะ
อย่าลืมนะครับหาบาทครับหาบาท
โอ้กับอ้ายกับชายก็บ่เว้นเนาะ
เป็นคนเฝ้าห้องน้ำครับ
อืม
ทำงานอยู่นี่มาสามเดือนกว่าแล้ว
<laughs>
เงินเดือน เดือนแรกได้พันห้า
เดือนต่อมา
เดือนต่อมาได้ห้าสิบบาท
<laughs>
เดือนนี้ได้ห้าบาท เดือนหน้ายันได้กินแกบอยู่
เว้าคือ เว้าคือเนาะเมื่อกี้เนาะ โอ้ยโพดโพบักโม่บักแตง
ว่าเป็นพนักงานเฝ้าห้องน้ำ
มื้อนี้เป็นมื้อที่เราพักกองเร็วเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับพักสองเร็วครับ
ได้จั่งซี้จักมื้อซุมื้อเด้เนาะ
โอ้ยสุดยอดครับแต่ละมือนี่หกทุ่มตีหนึ่งกูแล้วจะไหนด้วย
อ่า อ่า
กินข้าวต้มกันอีกไหมนี่หรือกินยัง
ครับ กินข้าวต้มก็ได้ครับผม แต่ว่ามื้อนี้แต่มื้อแต่มื้อนี้รู้สึกว่าเอาโพดโพอยู่
เข้าหลอก เขาหลอกลวง
มีฮอดผู้สาวไปจับมือ
เขาหลอกลวงเนาะ
อ่า
เขาหลอกลวง
คือว่ามีผู้สาวไปรับมาหม้องอยู่ไปรับฮอดมือคีย์บอร์ดพู้นบ่
ฮะ
คือว่าได้มีผู้สาวไปรับ
ว่ามันกับอบจ
อาจะเนาะ
อ่าอย่าลืมครับหาบาทครับ
ห้าบาทห้าบาท เบิดขึ้นกี่ได้หลายบาทอยู่แล้วเฮา
ว่าได้หลายเติบไปเด้ ผมมาถ่ายทอดสดแน่นักดนตรีแน่โอ้แต่ว่าเจ้าของค่าเล่นคีย์บอร์ดจะว่าบ่ได้มานั่งเฝ้าว่ะ
อ่านักดนตรีเนี่ย เอาน้องเบลกลับแล้วบอกครับโอ้น้องเบลสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับเมื่อกี้น้องเบลยังมากคุณ
ไปล่ะ
นี่นะ อาใช่ก็น้องเบลที่ของหน้ามาคิดน้ำเพิ่นตี
บ่ละ
แม่นบ่
บ่คิดดอกเขาฟรีเขาฟรี
เออ
อ่าครั้งมาเลยละว่าให้เขาฟรีนะ
อันแม่น้องเบลแม่นบ่
แม่นครับ
อันแม่พี่โจดิ
เก็บบัตร
โอ้ โปวดโฟโม่บักแตงอีหลีวะ
เว้าหยอกเว้าหยอก
ในใจก็คิดอีหลีละพ่อ
ในใจก็คิดอยู่ไว้ เอาเว้าบ่ได้คิดเด้อนี่ความคิดของเจ้าล้วนๆเลย
เออ กติกาเฮาก็ยังคือเก่าเนาะไผมาสายคือหักตังเนาะ
ครับผม ผมบัดได้ก็ออนเอเล่บัดได้หัวใจสิเพ
โอ้เพลงสุดท้ายเนาะ
มวนปะนัง
มอน นี่แหละ
เดือเดียงดังพะนะเขาว่า
นี่แหละก็หัวแต่เคยเห็นเจ้าของไอ้ผลงานเพลงที่เป็นร้องเด้อเดียงดังเที่ยแรกเลย
โอ้ยอันนี้บ่แม่นลำไยอันนี้เบล
เอาคนละคนบ่
คนละคน
โอ้ผิด
คนลองเดือเดียงดังแม่นลำไย
โอ้ลำไยบ่แม่นเบลแม่นบ่
ลำไยไหทองเหลืองน่ะนะ
ทองคำ
โอ้ทองคำบ่
ตามนี้กินข้าวต้มปะ
อืม
กินข้าวหลอกลวงเหรอครับ
ปะอะไรนะ
ข้าวต้มคืออะไร
ข้าวหลอกลวง
ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวหลอกลวงก็ข้าวต้ม
ข้าวต้มโอ้ตายแล้ว
อืม
ปะปะปะตักไว้ให้แล้วมันหายร้อนแล้ว
เดี๋ยว
มีมีแล้วครับมีแล้วครับ
ไหนอะเอามาให้แล้วเหรอเนี่ยเหรอ
มีมาแล้วครับ
มันยังร้อนอยู่
เออเออเออ
ยังมันก็ได้กินอยู่
แล้วเสื้ออยู่ไหนเสื้อที่เขามาให้อ่ะ
เออขอบคุณเพิ่นแน่
เสื้อโอ้ขอบคุณพี่บุ๋มว่ะ
เออพี่บุ๋มแหละ
เพิ่นเอาเสียมาให้ซะเด้
คิดว่าพี่บุ๋มเป็นคนหน้าตาแบบไหน รูปร่าง
หน้าตาดีมั้ง
อ๋อคือว่ามั้งบัดนี้
คิดว่าหาเอาผมไม่ใส่ถุงเหรอครับ
ก็ให้จับดูก่อนว่าเป็นเสื้อนะ
อ๋อ
ใส่ถุงใส่ถุงเธอก็เก็บเองสิว่าเธอเก็บไว้ตรงไหนเขาไม่รู้เอาไป
รู้บ่ว่า
ถือไว้
เกมไม่ถามว่าสีหยัง
รู้
สีอะไรรู้ไหมสีอะไรอ่ะ
สีเหียว
ไหนดูดิสีดูสี
ฮะ
สีเหียว
สีแดง
สีแดง
รู้จักสีแดงไหม
สีเลือดหมู
อ่า
โอ้หูจักฮอดว่าเลียนหมูบ่ไม่หมอนี่
เขาบอกเขาบอกกับอีกต้นหนึ่งสีอะไร
เขาบอก สีดำ
น่า
เออ
แสดงว่าเขาบอกไว้
โอ้ย
เพื่อนบอกไว้ก้อนหนาผมแล้ว
ที่คุณเอจับถืออยู่นี่คือสีอะไร
สีแดง
วัชะอบะจะ
ธรรมชาติ
ที่คุณเอจับอยู่นี่คืออะไร
ฮะ
คุณเอถืออยู่นี่คืออะไร
ถุง
โอ้โหว่ะ
คุณเอถืออยู่นี่คืออะไร
เสื้อ
ถุงกับเสื้อนี่ไง
ขอบคุณครับ
เอาถ้าเกิดครูเอจะเข้าห้องน้ำคิดตังค์กับครูเอไหมเนี่ย
ไม่คิดครับ
เอาคือทำไมไม่คิดบัตรบอสโจคิด
เพราะว่า ครูเอเป็นคนแต่งหน้าให้เลยไม่คิด
อ๋อ
เนี่ยอุ้ยตายแล้วร้องไห้แล้วเนี่ย ไปยกมา
ไม่ใช่ครูเอเป็นคนทำผม
ไปยกมายกไอ้นั่นมา
บอกคุณเองเป็นคนทำผม
ทำไมกับพี่โจทำไมถึงจะคิดตังค์ล่ะทีนี้
เพราะฮะ
เมื่อกี้บอกว่าจะคิดตังค์กับพี่โจถ้าเกิดเป็นพี่โจคิดตังค์สิบบาทโพดโพดเลย
เอาว่าให้ได้ว่าได้ล่ะ
ว่าแล้ว
ว่าตอนไหน
เอาว่าบางอย่างหันในคลิปมีหลักฐานแม็กกี้
โอ้ยคอยว่าเล่นซื้อ
อย่า ว่าเลยนะซื้อ พี่โจพี่โจจะขึ้นไปตอนนี้เหรอครับ
เอาเก็บเลยมาม้วนมา
วันนี้นอนง่ายไหม
ๆ
ระวัง
เออตีสามแล้วนอนดีกว่า
มามาเร็วโซฟาเข้ามาอยากกลับบ้านแล้ว
เออ เออ พูดโพบักโมบักแตง เป็นไงครับพี่โจคลิปวันนี้ประทับใจไหมครับคลิปวันนี้ เมื่อกี้แม็กกี้แม็กกี้พูดบอกว่าถ้าเกิดพี่โจจะเข้าห้องน้ำก็
ออกทางนู้นไง ทางหน้ารถฝั่งนู้นไงได้ไหมล่ะ
ท่านได้ว่าเด้อ
<laughs> โอ้ บ่มื้อนี้ก็เอาขึ้นมันเนี่ย
ฮะ
มื้อนี้สิเอาขึ้นมันอยู่ดอกเพราะว่าโอ้ยอุตส่าห์พายางมาแต่บักกายังมาหอนหมองแล้วเอามือเอามือเคกบักกอกเฮาดังตับเลยบัดนี้แม่ป้า
เอาเค้กเฮ็ดหยังล่ะ
จักเดียว
คือมันคิดว่ามันพากันลักไปเที่ยวนะเพิ่นเลยเอิ้นเศร้าเช็คตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลย
อ๋อก็เลย เออซาวเช็ค บ่หมายถึงไอ้แม็กกี้แล้วเอามือเคกหัวอ้ายมื้อนี้
บอ
<laughs>
บอเล็บมันไปถึง
โอ้ก็เลยมาเฮ็ดเส้นเพิ่นคืนนั่นดอกครับ
เอ อกันธรรมดา ธรรมดาละคนบ่เห็นหุง
อืม
เออมันก็มาจังซี่แหละเนาะ
อืม อืม
เพิ่นเฮ็ดข้าวหลอกลวงสู่กิน
หิวไปหิวไป
ฮะ
หิวไปอยากกินไป
ก็เริ่มมีหิวแล้วแหละ
ห่วยไปหั่นน่ะไป
ก็ไปตัวละ
ไปแอร์พาแม็กกี้ไปหน่อย โอ้กำลังตีป้อมอยู่
อ่า เขาตีป้อมอยู่
เออเขาตีป้อมอยู่
มันยากเด้เอาวิขณะเวลาตีขนาดเขายังตีบ่ได้
เออ <laughs> เคยเล่นอยู่บ่อยู่นี่เอาอี
โอ้ยกดไม่ได้กันหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย ไอ้กี้
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวความความรู้สึกตอนเล่น อาร์ โอ วี เป็นยังไงก่อน
โอ้ยฮ้อนเด้หัวฮ้อนเด้
ฮะ
หัวร้อนหัวร้อนอารมณ์เสียไง
หัวร้อน อารมณ์เสีย
นี่คือยังเฮ็ดคือยังคนตาดีเลยแต่ว่าเขาเอาโทรศัพท์ใส่หู
อ๋อมันสิมีมันสิมีระบบของมันเล่นบ่
บ่มีครับ มันมีเสียงมันมีเสียง
เอาละสิ เอา
เขากดจังซี่ แล้วเดาเล่นนะนะแต่ว่าได้ยินเขาเล่นก็อยากเล่นน้ำเขานะ
อ่า อ่า อ่า
เดาเดาเล่นน้ำเขาจิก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 
ไอเหี้ยไอเหี้ยละติ
เออวันนี้เปิดไฟได้กันเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
มันยากญาติอันญาติโตกันนะนะ
เออก็คือเอาจริงๆแล้วอันบ่ได้มีหยังเล่นบ่อันบ่ได้เห็นดอกสภาพได้หยังนะเขาบ่มีแต่อาศัยไปด่าเขาค่อยเอ้ยค่อยเอ้ยซื่อนั่นบ่
แม่นครับ แม่นครับมันญาติโตเข้าไปไหมได้ยินเสียงแล้วมันญาติโตเข้าไป
อืม ฮู้เขาพร้อมว่าเขาญาติ
โอ้แต่ว่าตีแบบสำเร็จจักเที่ยเนาะ
อืมโพดแล้วโพดแล้ว เอาจักมือเฮาดวลกันบ่เฮา
บ่ ขอย่านคอยศูนย์ว่ะ
<laughs> ค่อยสูนเดี๋ยวสิเอิ้นค่อยเอาค่อยเอ้ยว่าติ
โอ้ยโอ้ยยุ่งสิเด้อ อยู่ทั้งรถตู้วงเอ็มเอ็มพัทลาแห่งคักเลย มีแต่สาย อาร์ โอ วี ทั้งนั้นกดตุ๊บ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 
อันนี้พูดข้างหลังก็เริ่มหัวร้อนแล้วโอ้โหหู
ว่าคันเรื่องตีป้อมนี่อย่าไปใหญ่ของเขาเลยเห็นเขาได้ตีป้อม
โหดูดิ
เออ
โดนลุมปะล่ะ
เบิ่งเบิ่งมาแล้วเอาก็มันเอามาใส่กล้องที่ เอ็น อาร์ โอ วี เนี่ย
ตายแล้วเนี่ย
ตรงนี้เขาตีป้อมตายแล้วว่าซั่นเขาว่า
นานว่าแล้วเห็นว่ามันตียากบอกแล้วว่า
หน่อยเขาสิฟ้าวมือใส่กกหูผู้นั่งถือกล้องอยู่น่ะ
จักหน่อยเว้าผิดหูแน่บ่ได้เด้อย่าบอกไว้
เขาสิว่าจังใดล่ะ
เว้ย
ก็ <laughs> อันนี้ครับผู้เฮ็ดกับข้าวผู้ดูแลเรื่องอาหารของพวกเราครับ ตอนนี้ก็ท้องในประมาณ
กำลังเฟกก่อน
ท้องในประมาณห้าหกเดือนครับหาพ่ออยู่ครับเดี๋ยวนี้
หาพอมันอยู่
หาพ่ออยู่
สาธุอย่าเป็นข่อยเด้อ
เออ
โอ้ยบาบาบร้ายออกกับว่าเอาบัวเขา
เออพี่ปุกลุกก็สิว่าอีกละ
เออเขาทิ้ง
ไปไปแม่กี้อำลาพระอาจารย์ก็หิวข้าวแล้วเศร้าเถอะ
ขอขออนุญาตอำลาผ้าแจก
ไป เออเขา
โอ้ครับ
แจกเขาอีกแล้ว
แจกเข่า
ไปครับไปพ่อกับพ่อสองคนไหมครับมื้ออื่น
ครับ
ไม่ได้กินหรอกมั้งข้าวน่ะ
บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์
แปลว่า
สวัสดีครับ